น ตอนเด็กๆเว้ยพี่นึกถึงตอนเด็กๆเลย
ทำไม
พี่อยากกินขนมเค้กพี่อยากหิวเค้ก
อืม
พี่ก็บอกว่าให้แม่ซื้อเค้กมาให้กิน แล้วพี่ก็ตะกะเว้ยอร่อยกินสองชิ้นเลยอะ
<laughs> ทำ
เออแล้วพี่ก็อ้วกทุกครั้งเลยแล้วพี่ก็อ้วกพี่เล่นเกมหรือทำอะไรเนี่ยแหละอ้วกแล้ววันเนี้ยพี่ก็กินเค้กช็อกโกแลตไปเนี่ย
ทำไมอ่ะ พี่อ้วกเหรอ
เดี๋ยวเออนึกถึงความหลังเลยว่าเคยอ้วกโอ้โห
<laughs> พี่นกเราจะไปยังไงเนี่ยด่านนี้ ทุบหรือเปล่าพี่นกยก
เอาเอานิ้วล้วง
<laughs> เอานิ้วล้วง เป็นยังไงทุบทุบ
เนี่ยล้วงเป็น
ทุบหรือเปล่าพี่นก
เอาเฮ้ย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 
ไปเอาไปกัน เฮ้ยนั่นไงหลุด
โอ้
<laughs> ดึงออกมาพี่นกดึงออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันคล้องอยู่อ่ะ
ดึงได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคล้องอยู่ ยังไงวะ เฮ้ยออกมา
โอเคโอเคออกแล้วจะออกแล้ว
ออกไงอะทีเนี้ย ออกไงอ่ะ มันจะออกได้ยังไงอ่ะอ๋ออ๋ออย่างนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยทีมันโอเคไหมอ่ะ
<laughs>
ทีมันได้ไหม <laughs> เอาแล้วไงอ่ะประตูอ่ะ
โอเค ออกแล้วออกแล้ว เปิด เปิดดิพี่นกเปิดดึงออกมา
เปิดงั้นเหรอ
<laughs> ไม่รู้ดึงออกมา
เออ ได้แล้วเข้าไป
<laughs> ดึงออกมาก่อน
อะไรของเราเนี่ย
ดึงออกมาก่อนดึงออกมาก่อน โอเคเข้าไปเลยครับเจ้าหญิง เดี๋ยวผมจะยกก้อนหินไปเอง เฮ้ยไม่ต้องจับ เอา
<laughs>
ข้างบนมีบันไดพี่นก
เฮ้ยมีไม้ถ่อว่ะ
ประตู
มีไม้ถ่อว่ะ ทำไมเนี่ย เอ้ยมีไม้
ทำไงอะ เฮ้ยเราติดคุก ใช้ไม้เป็นสะพานเหรอพี่นก ยกไป
อะไรอะ
ยกไปด้วยกัน
สะพานอะไรเดี๋ยวก่อน
เอา ยกยกเข้ากลับมากลับมา ออกซ้ายออกซ้าย
กลับไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก้มหยิบก่อนเอาอย่า
โอเคโอเคไป เอา พี่นกยกช่วยดิ ทำไมก้มอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวดิ ก็จะยกอ่ะ เดี๋ยว
ฮึบ
เดี๋ยวเอาอย่าลังดิ
ฮึบไป
เราจะไปไงอ่ะเอาเฮ้ยติด เอาเฮ้ยทำไมมันติดไอ้ทีนนะ
<laughs> พี่นกเราต้องมาตรงนี้หรือเปล่าไม้ผมว่ามันยังไม่ใช้ไม่ได้
ไม่ใช่เราต้องมาข้างบนนี่แล้วก็พาดไป
เฮ้ยนี่ไงเราก็งัดมันได้ไหม
ไม่ใช่เอามานี่มันอยู่สะพานอยู่ข้างบนเอาใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ย พี่นกมาใส่ช่วยหน่อย งัดเข้าไปอ่ะ
อะไรงัดอะไร
งัดไม้ไง งัดได้ไหม
เดี๋ยวพี่จับมือทำไมปอย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเข้าไป นี่ไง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  งัดได้ไหมดึงกลับหลังพี่นก
งัดมาทางนี้ เอออะไร <laughs> นี่อย่างนี้เหรอ
เอาเข้าไปไป
เดี๋ยว ลึกๆ
เดินเข้าไปพี่นก เฮ้ยนั่นไง มันขยับ
ยังไงอ่ะ
เมื่อกี้มันขยับเออมันงอมันจะดึงอย่าดึงอย่าดึงไปข้างหลัง
เอาเหรอ เอ้ย เอ้ย เอาเอ้ยเดี๋ยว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 
นั่นไงนั่นไงมันงอ
เออเออมันงอ
ไปเข้าไปแล้วได้ไหม
ได้วะ
เข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเข้าไป เชิญเจ้าหญิงเข้าไปก่อนเลย โอเค
เอ้ยได้อยู่ เอามา เอาเมื่อกี้บันไดข้างบนก็ได้อยู่นะ
มันเป็นทาง <laughs> เราทำ
เอาเอ็งไปจับพื้นทำไม
<laughs> เฮ้ยพี่นกพี่นกขึ้นมาตรงนี้เร็ว ตรงนี้มีลอกขึ้นได้ไหมขึ้นไปบนกระทะเนี่ย
ทำไมวะ จะดีดเหรอ
ขึ้นไปบนกระทะเนี่ยไหนลองขึ้นไป
จะดีดเหรอ
<laughs> ขึ้นมาก่อน
โอ้ยหัวมงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไงเนี่ยทีเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ขึ้นไปขึ้นไป โอเค
เฮ้ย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 อ้าวโอเค
เอานะดึง
โอเค
งัด
ลอง
เอา มัน
เอา
มันไม่
ไปไปอยู่ฝั่งนู้นเด้
ผมต้องโดดเหยียบหรือเปล่า
ไปกดฝั่งนู้น เออมาขึ้นไปอยู่ฝั่งนู้นว้าวไปแล้วว้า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 ว
เฮ้ยยังไง <laughs> ผ่านไหม
ผ่าน save แล้ว
เสียบแล้วเหรอทำไมไม่เห็นขึ้นอ่ะ
ขึ้นแล้ว
ผมเอ้า ผมต้องไปไงเนี่ย
นี่เราขี้โกงนะเนี่ยมันต้องแบบมีวิธีดิ เฮ้ยได้เป็นเจ้าหญิงสมใจแล้วฉันอยู่ในปราสาท
<laughs> ขึ้นยังไงเนี่ย
ไอ้โดดมาฆ่าตัวตายมา
ฆ่าโหฆ่าตัวตายเลยเหรอ
อืม เฮ้ยรถมันเลื่อนได้เนี่ย
เอาไม่ต้องเห็นด้วยเหรอ
เห็น <sighs> ไปเร็ว
ไปทางไหนเนี่ย โดดเว้ยมันมีสะพานในตรงนี้น่ะ
โดดสิ
ไม่ทางนี้มันมีสะพาน เออแต่ว่ามันต้องใช้ประตูอะประตูเปิดไม่ได้ เราขี้โกงมากเลยนะ
ดูไรไหน
เราขี้โกงมากเลยผมโดดลงไปดีกว่า
เออโกง
มาแล้วจ้า โอ้ยทำอะไรเนี่ย
เออ
ทำอะไรเนี่ย
กระทุ้งประตูป่ะ
น่าจะใช่นะ
ได้ว่ะมันล็อกจากทางนู้น
มาเข็นเข็นมันไปกระทุ้งประตู
ใช่เหรอ
คือมันช้าจังเลยอะ ไม่ได้
เฮ้ยมีบันไดเดี๋ยวก่อน ทำไมมันถึงต้องมีบันไดอ่ะ
เอาพี่นกมันต้องปีนเนี่ยเราต้องขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
ดูก่อนสิ มีอะไรนี่หว่า ที่อะไรวะ เฮ้ยกระทุ้งนี่หรือเปล่าเนี่ยกำแพงเนี่ย
โอ้โห โหไม่น่าใช่นะ เห็น
เฮ้ยมาทำไมเนี่ยขวาง
<laughs> เอานี่ไงมันมีบันไดเห็นไหม ปีนขึ้นไปหรือเปล่า
ไปไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อเออเออเออ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวด่านด่านเมื่อกี้เขาสอนอะยังไง
ฮึบ
วิ่งไม่ใช่เหรอ
ฮึบ
ว้าวว้า
ให้พี่พี่นกทำเหมือนเดิมทำเหมือนนั่นน่ะ เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนรู้แล้วเออโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละโดดโดด
ว้าว
เออ ไม่โดดให้มันเป็นแบบเนี้ยโดดให้มันแบบเนี้ย โดด โดดให้มันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดดให้มันเป็นแบบเนี้ย
แล้วได้ยังไง
ฮึบยังไง
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ฮึบ
รู้ก่อน
ฮึบ
เออ ฮึบ
ขึ้นไม่ได้ทีเนี้ย เฮ้ยรถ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 
เฮ้ยดี
รถรถ เฮ้ยขึ้นได้ด้วย
เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวจะเข็นรถไป
เกือบได้ เกือบได้ไม่ได้อะ ร่วงว่ะ อ๋อมันหนักมันสองคนไม่ไหว
ฮึบ
นี่มันหนัก
โอ้ย
ได้ไหมน่ะ
ไม่ได้
ได้ไหมน่ะ
โอ้ยตกเอาไม่ต้องไปก่อน <laughs> ท่าวิ่ง
เออว่ะว่ะ
ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้วเนี่ย ได้ได้เดี๋ยวก่อนเฮ้ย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 ทำไมมันร่วง
<laughs> ฮึบ
อ่า
ฮึบเฮ้ยได้แล้ว
อึ๊บอ่า อึ๊บเออ
ได้ ได้ได้ได้มาได้
เฮ้ย
save แล้วพี่นก save แล้ว
ไม่ไปยังไงอะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ยตรงนี้มันมี
โอ้ยไปไปไม่ได้
ไม่ตรงนี้มันมีไม้งัดประตูไว้พี่นกผมเปิดได้ผมเปิดได้ไม่ต้องแล้ว
เอาเหรอมา
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยงัด
เย้
งัดงัดงัดออกไม่ได้ งัดยังไงนี่
รออยู่นะ
แป๊บนึง
กินกินปลาหมึกรอก่อน
ฮึบโอเคออกได้ละ เปิดมาเลยเปิดประตูมาเลย
แป๊บดิกินก่อนเดี๋ยว
เปิดให้เลยครับเจ้าหญิง
อ่ะอ๋อเฮ้ย
<laughs>
อืม เฮ้ยว่ายน้ำกัน
ผมว่ายไม่ได้ ที่ตรงนี้มีประตู <laughs> แล้วโดด
เออว่ะตายว่ะ
แล้วโดดลงน้ำเลย
<laughs>
เฮ้ยตรงบ้านมีอะไรเนี่ย
น้ำไม่ได้นะ
ในนี้ไม่มีอะไรอ่ะ
เข้าทางหน้าต่างเลยไหม
ไม่น่าได้ พี่นกตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย ทำไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่วง
อ๋อพี่นกเห็นรถคันนั้นไหม ผมรู้ละ เราต้องเราต้องเข็นรถคันนั้นมาเออแล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา
อ่ะ รถมาเหรอ
เอานี้ออกก่อน ไป เราไปเข็นรถนั้นมา
อืมนึกว่ามีไว้ทำไม เอ้า <laughs>
ฮึบ ไปเลย โหใช้งานเจ้าหญิง
ตามมาแล้วไงอีก เห็นไปไหนอ่ะ
<laughs> น่าจะตรงนี้แหละ
เข้าบ้านเหรอ
ไม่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 ตรงนี้แหละ
เว้ยเซว่ะ ดูหาเกมแต่ละเกม
<laughs> ฮึบ
มึนหัว
พี่นกขึ้นมา
แล้ว
ฮึบ เดี๋ยวรอพี่นกอยู่ข้างบน
อืม
ขึ้นมาเลย
ไงวะต้องวิ่งเหรอ
ทำท่าเดิมอ่ะ ใช่ใช่
อืม
<laughs> ได้ไหม
ต้องเนี้ยโอ้โหโดดเองเฉยเลยไปก่อน
<laughs>
ได้ เออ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 
ให้ช่วยไหมเฮ้ยอย่าถอยหลังนะตก
ไม่
ยกมือด้วย ยกมือด้วย
มันเซ
ยกมือขึ้น ยกขึ้นสูงๆเลย โอเค กระโดด เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรเนี่ย โดดไหม
อ๋อ
ฮึบเดี๋ยวดู
เอื้อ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 
ดูดูเอ้ย อย่าดึงดิ เอาพี่นกขึ้นก่อนเลย พี่นกขึ้นก่อนเลย
ไปไปไปก่อนเถอะไปเลย กินก่อน
<laughs>
ไปยังเนี่ย
รอพี่นกขึ้นไปก่อนเนี่ย
เอาก็บอกว่าไปก่อนไง
โอเค
ไม่ได้
เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย พี่นกผมติด
เอาเฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ <laughs> ทำไมรอบนี้มันขึ้นยากวะ คนคิดเกมนี้มันก็แบบ คิดได้เนาะฮึบ
ฮึบได้ไหมได้ไหม
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ร่วงว่ะ
มาจับมือ
เออเออเออ
โอ้ย
เหนื่อย
ทั้งกินทั้งแบบ สุดยอดกินเล่นได้ด้วยเหรอ
อืม เฮ้ยเฮ้ยอ้วเออเออ เฮ้ยอย่าอืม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 เหนื่อย
เฮ้ยตกน้ำ
เอาเอา
ตกน้ำ พี่นกขึ้นให้ได้เร็วๆจะ
เอาอย่า
เดี๋ยวดูเนี่ยพี่นกต้องเนี่ยทำตามวิ่งมาพร้อมกัน
ไม่ได้อะทำไมอะ
ลงมาตรงนี้แล้วก็กระโดดเลย กระโดดอ่ะ
อ๋อมันต้องเอาเอาตรงต่ำเนาะ
ใช่ใช่กระโดดตรงนี้ก็ได้พี่นกไม่ต้องวิ่งก็ได้
ปึ๊บ โอ้ยทีนฉันไปกดอะไรเนี่ย
วิ่งแล้วพี่นกก็เลื่อนเมาส์ลงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ให้มันยกล้อ ใช่แล้วอย่างนั้นแหละ โอเค
ชอบเซว่ะ จริงนะ
ได้ไหม
อึบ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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดึกอึบอึบก่อน
ยกมือยกมือยกมือ ยกมือแล้วก็กระโดดอ่ะ กระโดด <laughs> ก้มหัวเราไหม
เออ
กระโดด
เออ
กระโดดไป
เอ้ย
เอออย่างนั้นแหละเออง่ายแล้วง่ายแล้วรู้วิธีแล้ว อย่าตก ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมนะโอเคโดด
ไอ้เนี่ย
ทำทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
เออ เออ เฮ้ย
กระโดดไปไม่ได้หรอกระโดดกดไปข้างหน้าด้วยอ่ะ
เฮ้ยล่วงอีกแล้ว
ผ่านแล้วเนี่ยให้ผมไป save ให้เลยไหม
เอ๊ะ
ฮึบ
อึ๊บ เออว้าย เดี๋ยว เฮ้ยขึ้นขึ้นได้
นกทำตามอย่างนี้ ยกมือ
โอ้เหรอ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง โดดโอ เค ตรงนี้ก็ เฮ้ยร่วง
โอ้ยดูหัวดิมุดหลังคา
ถอยออกมาได้ไหม โอเค ทำเหมือนเดิม
ไอดีน
เออขยับไปขยับไปตรงนี้เออแล้วพี่นกก็เดินไปข้างหน้าเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละโอเค
เอ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่
เอ้ยเดี๋ยวผมไปดึงเดี๋ยวผมไปดึงเดี๋ยวผมไปดึง
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดึงเดี๋ยวผมไปดึง พี่นกใจเย็น รอก่อน เอาไม่จับทำจับดิ ขึ้นมา
จับ
ขึ้นมาขึ้นมา
แล้วจับ
ขึ้นมาโอเค
โอ้ยได้สักที
ตรงนี้นะเราน่าจะโดดไปอะ
แล้วไง อ๋อ โอ้เอาอีกแล้วโอ้โห
ฮึบ ไปเลยรอก่อนรอก่อน
เฮ้ย โอ้โห
พี่นกถ้าพี่นกโดดไม่ผ่านพี่นกจะได้ขึ้นใหม่นะ
ไปนั่นแหละรออยู่ตรงนี้แหละ
นกรอตรงนั้นก็ได้
ไม่เอาละ รอตรงนี้แหละ
ฮึบ
รอละ ตัวใหญ่มาก
ทำไงเอ่ย โดดยังไงโดดไม่ถึงเมื่อกี้เนี่ย ฮึบไปได้ได้
เอาเป็นไงอ่ะ
<laughs> โดดให้ถูกจังหวะพี่นก ฮึบ เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยตกน้ำป่ะน่ะ
เฮ้ยไม่ตกไม่ตก ฮึบ โอเค save อยู่ไหนจุด save โอ้โหไม่มีจุด save ด้วยพี่นก
ยัง
ยังไม่มียังไม่มีอย่าเพิ่ง
นะขี้เกียจนะ
ตกนี่เริ่มใหม่เลยนะ ฮึบ
เฮ้ยเอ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 ้ย
<laughs>
อืมอืมอืมไปเลย
ฮึบ
ว้าว
เฮ้ยเมื่อกี้มีเสียงระฆัง
เก็บยัง
ยังยังยัง ฮึบ ฮึบ เฮ้ยมาแล้ว save แล้วพี่นก
ว้าว
<sighs>
เก็บแล้วบันทึกแล้วไปแล้วนะ
มาเลย
ปึ๊บ ว้าว จมน้ำ
<laughs>
เย่มาแบบโกงๆ
ดูบ้านคนอยู่แล้วมีอะไรไหมเนี่ย
เปิดประตูบ้านเหรอ
มีอะไรไหมพี่นกมีอะไรไหม
มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
แต่เตาอบ
ผมว่าเราน่าจะเข็นตรงนี้ทำไมมัน
เราไปเปลี่ยนเกมอื่นไหม เฮ้ยทีนโดนสตาร์ฟอะ
<laughs> ทำไม
ทีนออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทีน
<laughs>
ทีน
อืม
เกมมันไอ้นี่
เกมมันอะไร
เกมมันค้างเมื่อกี้
ได้ยัง
แล้วแล้วนี่เหมือนมีใครหยุดเวลาไว้เลยอะ ไม่ได้ยินเสียงทีนแล้วแบบ
เน็ตพี่นกเน็ต
เกมค้างอะ
เน็ตพี่นกกาก
ไอหยุดเวลาไว้เออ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 
จะจะเปลี่ยนเหรอ จะเปลี่ยนเหรอ
เปล่า เปลี่ยนไร
<laughs> เปลี่ยนเกม
อ๋อเออ
โอเค
จะเล่นก่อนก็ได้
บ๊ายบาย
มาลองไงมันปวดหัวว่ะ
ไม่ไม่ผมบอกแล้ว
ไปเปลี่ยนเกมกัน